ด้านไกลของดวงจันทร์ประวัติศาสตร์ของการสำรวจมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์คือสองวัตถุที่มนุษย์รู้จักดีที่สุดอันที่จริงมนุษย์เข้าใจว่าวัตถุบนท้องฟ้าสองชิ้นนี้เป็นทรงกลมจึงไม่น่าแปลกที่โลกจะมีทรงกลมเช่นเดียวกันก่อนที่มนุษย์จะมาเชื่อเรื่องโรคแปนอีกครั้งในช่วงที่ศาสนามีอิทธิพลมีใครเคยตั้งคำถามบ้างหรือไม่ว่า แล้วด้านหลังของดวงจันทร์หน้าตาเป็นอย่างไรแต่ก็ยังไม่เจอสักเรื่องราวที่จะจดบันทึกแต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นักปราชญ์ชากรีกในปีคศที่46ได้ตั้งข้อสังเกตว่าที่เราเห็นดวงจันทร์สว่างไม่เท่ากันในแต่ละจุดมันเป็นเพราะว่าหลุมที่ยุบลงไปและแสงสว่างส่องไปไม่ถึงกล่าวคือหน้าของดวงจันทร์ไม่ได้สม่ำเสมอนั่นเป็นข้อสังเกตที่ฉลาดมาก และแม้ว่าในทางยุโรปยุคกลางจะมีความเชื่อว่าดวงจันทร์เป็นผิวเรียบเนียนสนิทกาลิเลโอกับใช้กล้องโทรทัศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นส่องไปดูดวงจันทร์แล้วพบว่าบนดวงจันทร์นั้นเต็มไปด้วยหลุมและบ่อมากมายเหมือนที่มีคนเคยตั้งข้อสังเกตไว้นานนะับพันปีก่อนหน้านี้หลังจากนั้นได้มีการพยายามทำแผนที่ของหลุมดวงจันทร์มาโดยตลอดเนื่องจากดวงจันทร์นั้นหันด้านเดียวเสมอ มาอย่างโลกทําให้เราไม่มีโอกาสได้ศึกษาด้านหลังของดวงจันทร์เลยเราเรียกปรากฏการแบบนี้ว่าไทเดอร์ล็อกปรากฏการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะดวงจันทร์และโลกแต่ในระบบอื่นๆก็ยังมีไทเดอร์ล็อกรูปแบบต่างๆที่น่าสนใจอย่างดวงจันทร์ของดาวพูโตทั้งคู่โคโจรแบบไทเดอร์ล็อกซึ่งกันและกันทําให้ถ้าเราไปยืนบนด,ดาวพูโตเราจะเห็นดวงจันทร์อยู่ตําแหน่งเดิมบนท้องฟ้าเสมอและดวงจันทร์จะปรากฏแค่ฝั่งเดียวฝั่งหนึ่งของดาวเท่านั้น ด้วยเหตุน,นี้เองเวลานับพันปีแต่กลับทำให้เราทำแผนที่ดวงจันทรได้แค่59%เท่านั้นและคงไม่มีวิธีไหนที่จะทำให้เราได้เห็นด้านหลังของดวงจันทร์ได้นอกจากการส่งยานไปสำรวจด้วยตัวเองอันที่จริงก็ไม่มีใครเคยเห็นโลกจากอาวกาศเหมือนกันจนเมื่อปี1946ซึ่งเป็นเวลาราว14เดือนหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีการติดกล้องขึ้นไปกับจรวด v 2ทําให้เราได้ภาพถ่ายแรกของโลกจากอวากาศถ้าใครเคยอ่านบทความเรื่องนี้ประวัติศาสตร์จรวดจะรู้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกากับโซเวียตแข่งกันเดินทางไปอวากาศและพัฒนาจรวดและยานอวากาศต่างๆขึ้นมาสปุตนิก1ดาวเทียมดวงแรกถูกส่งขึ้นไปเมื่อปี1957แต่ดยข้อจำกัดด้านน้ำหนัก ทำให้มันไม่สามารถติดกล้องถ่ายรูปไปได้ดาวเทียมดวงแรกที่ถ่ายรูปโลกาจากวงโคจรได้สำเร็จคือ explorer 6ในปี1959แต่ว่ารูปภาพนั้นไม่สมบูรณ์และดูไม่ได้เรื่องเอาเลยภาพถ่ายดีๆของโลกครั้งแรกเกิดขึ้นจากยานไทลอสวันที่ออกแบบมาให้เป็นดาวเทียมตรวจสภาพอากาศในปี1960 ซึ่งภาพที่ได้ก็ดูรู้เรื่องว่าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเทคนิคในการส่งกลับมาที่อเมริกาใช้คือเทคนิค Television Camera แต่เนื่องจากภาพถ่ายของไทยรถนั้นดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับในปี1959ที่สหภาพโซเวียตกลายเป็นผู้ชนะในการส่งยานอาวกาศตลำแรกในการถ่ายภาพดวงจันทร์ ในวันที่6ตุลาคม1959เทคนิคของโซเวียตใช้นั้นไม่เหมือนกับอเมริกาคืออเมริกาใช้กล้องกึ่นดิจิตอลในการถ่ายแต่โซเวียตใช้กล้องฟิล์มถ่ายแล้วออกแบบระบบยานให้สามารถล้างฟิล์มได้อัตโ,ตโนมัติแล้วเสกฟิล์มส่งกลับมายัางโลกทำให้เราได้ภาพถ่ายด้านหลังของดวงจันทร์ภาพแรกในประวัติศาสตร์ จริงๆแล้วภาพถ่ายยุคแรกๆของดวงจันทร์ไม่ได้ชัดขนาดนี้แต่ทางนาซามีโครงการที่จะทำนำภาพเดิมๆมาจากข้อมูลชุดเดิมมาปรับปรุงให้ชัดเจนขึ้นรวมถึงภาพของลูน่า3ด้วยสหาภาพโซเวียตได้ส่งยานไปดวงจันทร์อีกหลายต่อหลายครั้งในปี1965ยานซอน3ของโซเวียตก็ได้บินผ่านด้านไกลของดวงจันทร์ และถ่ายภาพส่งกลับมาไม่ต่ำกว่า25ภาพหลังจากนั้นในปี1962 NASA ก็ได้ส่งยาน Ranger 4ไปพุ่งชนด้านเมืดของดวงจันทร์แต่การพุ่งชนครั้งนั้นไม่ได้อะไรเลยเนื่องจากข้อมูลของ NASA อยากได้ส่งกลับมานั้นไม่ทันแต่ยานเบรนเจอร์ก็ได้กลายเป็นยานลำแรกของสหรัฐอเมริกาที่ไปสัมผัสกับวัตถุนอกโลก หลังจากนั้นการถ่ายภาพด้านไกลของดวงจันทร์ก็ไม่น่าจะใช้เรื่องยากอีกต่อไปเนื่องจากเราสามารถส่งยานอวากาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้อย่างแม่นยำโดยยานอวากาศลำแรกที่โคจรรอบดวงจันทร์คือลูน่าสิของสหภาพโซเวียตที่เดินทางไปโคจรในเดือนมีนาคม 1, 1966เป็นระยะเวลากว่า3ปีก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะส่งมนุษย์ไปลงบนดวงจันทร์ตามมาด้วยลูน่า ที่เดินตามไปติดๆในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันเพื่อทำแผนที่ดวงจันทร์เตรียมพร้อมสำหรับการไปลงจอดอพอลโลมนุษย์กลุ่มแรกที่เห็นดวงจันทร์ด้านไกลด้วยสายตาตัวเองคือผู้เดินทางไปกับภารกิจอพอลโล8ซึ่งเป็นการทดสอบความพร้อมให้กับโครงการอพอลโลในการส่งนักบินอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์จริงๆได้ถ่ายภาพหนึ่งที่โด่งดังนั้นก็คือภาพที่โลกกำลังขึ้น และพวกเขาก็ได้ถ่ายภาพด้านไกลของดวงจันทร์กลับมาด้วยจํานวนหนึ่งในขณะที่พวกเขาโคจรอ,อ้อมไปด้านหลังและส่งภาพถ่ายเหล่านั้นกลับมาอย่างโลกในภารกิจอพอลโล11และภารกิจอพอลโล17ไม่มีนักบินอวกาศคนไหนเคยย่างเท้าลงไปดินแดนฝั่งไกลของดวงจันทร์มาก่อนเหมือนอีกคำที่เรียกว่าด้านไกลของดวงจันทร์เหตุผลคือเมื่อเราอยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ เราจะไม่สามารถส่งสัญญาณกลับมายัางโลกได้นักบินอวกาศจึงลงจอดได้เฉพาะด้านหน้าของดวงจันทร์เท่านั้นซึ่งเป็นด้านที่หันเข้ามาหาโลกและเพื่อความปลอดภัยของนักบินอวกาศด้วยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือณนะตอนนั้นเรายังไม่มีแผนที่ดวงจันทร์ด้านไกลที่ละเอียดพอที่จะกำหนดจุดลงจอดได้การจะลงจอดที่ด้านไกลของดวงจันทร์นั้นมีความเสี่ยงค่อนข้างมากเพราะเรายังไม่รู้จักมันมากพอ จนสุดท้ายแม้แต่มนุษย์ที่เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์มากถึง12คนแต่ก็ยังไม่เคยมีใครเดินไปสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์ด้วยตัวเองมาก่อนล่าสุดในปี2019จีนได้กลายเป็นชาติแรกที่ทำลายทุกข้อจำกัดได้ส่งยานไปลงจอดสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์ได้สำเร็จซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าชึ่งมาก เพราะยานไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกได้แต่สิ่งที่จีนทำคือจีนส่งดาวเทียมหนึ่งดวงไปโคจรณนนจุด L2 ซึ่งเป็นจุดที่แรงน้มถ,ถ่าวงระหว่างโลกกับดวงจันทร์หักล้างกันจนทำให้ยานไปอยู่ตรงนั้นเหมือนกับตกอยู่ในหลุมของสนามแรงน้มถ่วงและมันจะอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ซึ่งนับว่ายากมากแต่จีนก็เก่งฟิสิกส์พอที่จะสามารถทำได้และณัจุด l อลนี้เองอยู่ยืงๆระหว่างด้านไกลของดวงจันทร์กับโลกทำให้ยานฉางเอ๋อสีสามารถส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้ผ่านดาวเทียมและส่งต่อมาย่งโลกรู้การสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์นั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป น่าตื่นเต้นที่เรากำลังอยู่ในยุคที่มนุษย์ใช้เวลาไม่เกิน100ปีแต่สามารถเรียนรู้อะไรได้มากมายและตอบคำถามที่เราเฝ้าถามกันมานานนะับพันปีอย่างมีอะไรอยู่ด้านหลังของดวงจันทร์ก็ได้และสุดท้ายไม่ว่าจะเรียกมันว่าอะไรด้านไกลของดวงจันทร์หรือด้านมืดของดวงจันทร์สุดท้ายแล้วณนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นปริศนาอีกต่อไป หวังว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ